Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
วันนี้นะครับเรามาดูคลิปน้องหมูแดงนะครับ มาดูหมูแดงเดินกับเจ้าของนะครับ แล้วก็มาลองคำสั่งนั่งคอยเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยที่ไม่ใช้ขนมล่อนะครับ มาดูความตั้งใจมาดู eye contact ระหว่างเจ้าของกับหมูแดงนะครับ ว่าจะให้กันเยอะมากน้อยขนาดไหน เราไปติดตามชมคลิปนี้พร้อมกันครับ เชิดเชิดเลิศเลิศ ถ้ารู้สึกว่ามือซ้ายโอเคแล้วเชิดเลิศอย่างเดียวครับ เรายิ่งมั่นใจหมายิ่งปรับตัวเร็วครับ เดี๋ยวหยุดตรงเส้นนะครับ หยุดตรงก่อนถึงเส้นนะ หยุดปุ๊บ mark ไว้ mark เลย mark เลยนะ รอมาลด defense จะได้สวยงาม เยี่ยมยอด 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 เอ้ยสวย
มองแล้วมองแล้ว
ทุกครั้งที่เขามีสัญญาณมอง คือเขารู้สึกว่าเรานี่แม่งใช้ได้เลย
อืม
อยู่ด้วยไม่ต้องคิดเยอะ คำว่าไม่คิดเยอะคือไม่ทำหน้าที่ พอไม่ทำหน้าที่ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่กัดเรา ไม่ตะกุย
อืม
ไม่แตะตัว ไม่เห่า ไม่วุ่นวาย ไม่ทำลายของ ทุกอย่าง cover หมด
อ๋อ
ไม่ต้องมาถามผมเลยว่า ห้ามกัดมือยังไง
<laughs>
วิ่งออกจากบ้านหนียังไง เพราะถ้าเขาลด defense เขายอมเขามอง การหนีออกจากบ้านจะไม่เกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้ไปด้วยเขาจะมองก่อนว่าแม่มันนั่งดูทีวีอยู่บ้านประตูเปิด
อืม อ๋อ
ไปทำไมอ่ะ ไม่ใช่หน้าที่ของมันที่มันต้องออกไปสำรวจ แล้วมาบอกว่าข้างนอกแม่งมีหมาตัวอื่นนะ
อ๋อ
นึกออกปะ หลายๆคนที่เลี้ยงหมาแล้วไม่เข้าใจว่าเฮ้ยไม่วิ่งออกจากบ้านไปเลย เพราะมันรู้สึกว่าคุณกระจอกกว่าเขา เขาเลยต้องแบบไปดูนี่ซอยอื่นมีอะไรวะ
อืม <laughs>
และคราวนี้ปัญหาคือพอออกไปปุ๊บแม่งกลับบ้านไม่ถูก ไอ้ที่กลับบ้านไม่ถูกไม่ใช่แปลว่าหมาโง่นะครับ แต่มันกลับไม่ได้ เพราะแต่ละซอยมีเจ้าถิ่น โดนไล่ไง มันก็ต้องหนี พอหนีหนีไปหนีมาปุ๊บรู้ตัวอีกทีอยู่ซอยไหนวะ
ที่ไหน
เราจะได้โทษเขาอย่างเดียวว่า เอ้ย ฉันมาถูกแล้วนะ ฉันทำถูกแล้วนะ แต่ว่าแกลอง แต่ถ้าไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยทำไปเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก
อืม
เห็นปะนั่ง
มอง
ไม่นับยังไม่ต้องนับ60ด้วยซ้ำอ่ะ2 วิเองมั้ง นั่งปุ๊บสัญญาณต่อคือมอง แล้วก็เริ่มรู้ step อ๋อนั่งแล้วนะ เห็นไหมทำได้
ฉลาดฉลาดแป๊บเดียว
ได้โดยไม่ต้องดุไม่ต้องเค้นไม่ต้องอะไร เราแค่ให้เขาเข้าใจก่อนว่าแบบเนี้ย แต่ตอนเนี้ยน้องเขาเกิดปัญหาอะไรรู้ไหมเธอเดินเบี้ยว เธอโดนเบียด ใช่ป่ะ เธอเดินมาอยู่ดีปุ๊บเธอมาอยู่ขนาดแบบประมาณว่าฉันไม่ได้บอกออกข้างเส้นปุ๊บเธอก็มาริมเส้นอย่างนี้เลยอะทำไมไม่แบบไม่ประงาดอะเดินกลางๆเลย เอาใหม่นะเดี๋ยวครอบหน้าเอากลางเส้นนะ ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?